เวลาที่เราดูถ่ายทอดสด ไม่ว่าจะเป็นกีฬาระดับโลก หรือรายงานข่าวจากพื้นที่ภัยพิบัติที่อยู่อีกฟากหนึ่งของโลกเลยนะ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เฮ้ยทำไมภาพที่เราเห็นมันถึงได้ลื่นไหล คมชัด ยังกับว่านักข่าวยืนอยู่ตรงหน้าเราเลย ทั้งๆที่สัญญาณเนี่ยมันต้องเดินทางข้ามทวีป ผ่านอินเทอร์เน็ตที่มันแบบวุ่นวายสุดๆ คือเบื้องหลังความมหัศจรรย์ที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดานี้แหละครับ มันมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งทำงานอยู่เงียบๆ แล้ววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของมันกัน ใช่เลยครับ คำถามนี้แหละ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเน็ตใครเร็วกว่าใครนะครับ แต่มันเป็นปัญหาคลาสสิกมากๆ ที่เคยทำเอาสถานีโทรทัศน์ทั่วโลกเนี่ยปวดหัวกันมานักต่อนักแล้ว และนี่แหละครับคือจุดกำเนิดของเทคโนโลยีที่จะเข้ามาปฏิวัติทุกอย่าง คือย้อนกลับไปไม่นานนี้เองนะครับ สถานีโทรทัศน์เนี่ยต้องเลือกระหว่างทางเลือกที่มันแบบเหมือนโดนสาปเลย คือมี 2 ทาง 1. ยอมจ่ายเงินแพงแบบมหาศาลเพื่อเช่าสัญญาณดาวเทียม ที่แบบการันตีเลยว่าเสถียรสุดๆ กับอีกทาง ลองเสี่ยงดวงดูกับอินเทอร์เน็ตสาธารณะ ที่ต้นทุนน่ะถูกกว่าเป็น 10 10 เท่า แต่ก็พร้อมจะกระตุกหรือล่มได้ทุกวินาที แล้วภาพลักษณ์ที่ออกมามันก็จะดูไม่โปรเอาซะเลย ไอสถานการณ์แบบนี้แหละครับ เขามีศัพท์เรียกเท่ๆว่า trilemma คือมันเป็นภาวะที่เหมือนมีของดี 3 อย่างวางอยู่ตรงหน้า ต้นทุนต่ำ คุณภาพสูง และความน่าเชื่อถือ แต่คุณเลือกหยิบได้แค่ 2 อย่างเท่านั้น ไม่มีทางเลยที่จะได้ไปทั้งหมด การเลือกดาวเทียมนี่ก็คือการเลือกคุณภาพและความน่าเชื่อถือ อันนี้ชัวร์แต่ต้องโยนเรื่องต้นทุนทิ้งไปเลยนะครับ ลองนึกภาพตามสิครับ ค่าใช้จ่ายในการส่งรถ OB ที่มีจานดาวเทียมเบ้อเร่อไปทำข่าวเนี่ย โอ้โห มันแพงซะจนทำให้การถ่ายทอดสดอะไรเล็กๆ น้อยๆ อย่างกีฬาท้องถิ่น หรือรายงานข่าวที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก กลายเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่าไปเลย นี่แหละครับคือกับดักที่มันขังความคิดสร้างสรรค์ของคนทำสื่อเอาไว้จริง ๆ แล้วทำไมล่ะ ทำไมอินเทอร์เน็ตถึงพึ่งพาไม่ได้ ก็เพราะว่าโปรโตคอลยุคแรกๆ เนี่ยมันมีจุดอ่อนร้ายแรงครับ ตัวแรก UDP มันเหมือนบุรุษไปรษณีย์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์เร็วสุดๆ เลย แต่ไม่สนนะว่าจดหมายจะถึงผู้รับไหม คือถ้าหายก็หายไปเลย จบ ส่วนอีกตัว RTMP ที่ทำงานบน TCP อันเนี้ยจะเหมือนบุรุษไปรษณีย์ที่รอบคอบเกิน ต้องรอเซ็นรับทุกฉบับ แล้วถ้ามีฉบับไหนหายไปนะ ก็จะหยุดส่งทุกอย่างแล้วไปตามหาไอ้ฉบับนั้นก่อน ผลลัพธ์ก็คืออะไรครับ บัฟเฟอร์ไงครับ แถมยังเป็นเทคโนโลยีที่เก่ามาก ไม่รองรับวิดีโอ 4K หรือเทคโนโลยีบีบอัดไฟล์ใหม่ๆ อะไรเลย แล้วในตอนที่วงการกำลังสิ้นหวังกับทางเลือกห่วยๆ เหล่านี้นี่เอง ก็มีฮีโร่ขี่ม้าขาวถือกำเนิดขึ้นมาครับ เกิดจากช่องว่างทางการตลาดนี่แหละ โปรโตคอลที่มีชื่อว่า Secure Reliable Transport หรือที่เราจะเรียกกันสั้นๆว่า SRT คือแนวคิดของ SRT เนี่ยมันท้าทายมากครับ พูดง่ายๆ คือจะสร้างเทคโนโลยีที่ส่งวิดีโอระดับ production เนี่ยผ่านเน็ตบ้านๆ ธรรมดาธรรมดาที่วุ่นวายและคาดเดาไม่ได้เนี่ยแหละ แต่ให้มันเสถียรเหมือนส่งผ่านดาวเทียมเลย ในขณะที่ต้นทุนก็ยังถูกเหมือนใช้อินเทอร์เน็ต ใช่แล้วครับ มันคือความพยายามที่จะเอาชนะไอ้เจ้า trilemma ที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นเอง ปรัชญาของ Haivision บริษัทที่สร้าง SRT ขึ้นมาเนี่ยชัดเจนและทะเยอทะยานสุดๆ เลยครับ คือเขาไม่ได้ตั้งเป้าให้มันทำงานได้ดีบนเน็ตดีๆ นะ ไม่ แต่ตั้งใจให้มันส่งวิดีโอคุณภาพดีที่สุดได้ แม้จะอยู่บนเครือข่ายที่ห่วยที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ก็ตาม แล้วมันทำได้ยังไงล่ะ อะไรคือเวทมนต์ที่ทำให้ SRT ทำในสิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นจริงขึ้นมาได้ โอเค มาดูเบื้องหลังทางเทคนิคที่มันโคตรจะฉลาดของมันกันครับ และความลับมันอยู่ตรงนี้แหละครับ กลไกที่เรียกว่า ARQ หรือ Automatic Repeat Request อธิบายง่ายๆนะครับ ถ้า TCP เป็นเจ้านายที่จู้จี้ขี้บ่น คอยถามพนักงานทุกนาทีว่างานชิ้นนี้เสร็จหรือยัง แล้วชิ้นนั้นล่ะ ถามจนพนักงานไม่มีเวลาทำงาน SRT จะเป็นเหมือนเจ้านายยุคใหม่ครับ ที่เชื่อใจลูกน้อง จะไม่เข้าไปกวนเลยจนกว่าลูกน้องจะเดินมาบอกเองว่า พี่ครับ ไฟล์ชิ้นที่ 5 มันหายไปอะครับ ช่วยส่งให้ใหม่หน่อย เห็นไหมครับ วิธีนี้มันมีประสิทธิภาพกว่ากันเยอะมาก เพราะมันจัดการเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ๆ เท่านั้น ตารางนี้สรุปภาพทั้งหมดได้ชัดเจนมากเลยครับ SRT เนี่ยมันเหมือนกับการหยิบเอาข้อดีที่สุดของ UDP ก็คือเรื่องความเร็วและความหน่วงต่ำ มาบวกกับความน่าเชื่อถือที่ต้องบอกว่าเหนือกว่า TCP ด้วยซ้ำ เพราะมันไม่ทำให้การส่งข้อมูลทั้งหมดต้องหยุดชะงักไงครับ และที่สำคัญที่สุดมันเป็นเทคโนโลยีที่มองไปข้างหน้า พร้อมสำหรับวิดีโอความละเอียดสูง หรือโคเด็กใหม่ๆ ในอนาคต แต่เดี๋ยวก่อน แค่เทคโนโลยีดีอย่างเดียวมันไม่พอที่จะครองโลกได้หรอกนะครับ สิ่งที่ทำให้ SRT กลายเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมได้จริง ๆ คือกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ต้องบอกว่าเฉียบคมอย่างไม่น่าเชื่อเลย จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือปี 2017 ครับ แทนที่จะเก็บเทคโนโลยีสุดเจ๋งนี้ไว้ใช้คนเดียว Haivision ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย คือเปิดเป็น Open Source ให้ใครก็ได้เอาไปใช้ฟรี โอ้โห นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่มากนะครับ พวกเขายอมเสียความได้เปรียบในระยะสั้น เพื่อสร้างระบบนิเวศที่ทุกคนต้องเข้ามามีส่วนร่วม แล้วมันก็ได้ผลจริง ๆ ครับ พอปีถัดมาได้รางวัลเอมมี่อีก มันก็เหมือนกับการประกาศศักดาเลยว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่ของเล่นอีกต่อไปแล้วนะ แต่มันคือเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับสูงสุดในวงการ ผลของการเปิด Open Source มันคือการเกิดสิ่งที่เรียกว่า Network Effect ครับ หรือพลังของเครือข่าย คือพอมีบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft YouTube Sony แล้วก็อีกกว่า 600 บริษัททั่วโลก กระโดดเข้ามาร่วมวง มันก็กลายเป็นแรงดึงดูดมหาศาลเลย ที่ทำให้ผู้ผลิตอุปกรณ์และซอฟต์แวร์ทุกคน ต้องรีบหันมาใส่ SRT เข้าไปในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ไม่งั้นคือตกขบวนทันที และตัวเลขล่าสุดในปี 2024 เนี่ยแหละครับ คือเครื่องยืนยันชัยชนะแบบเบ็ดเสร็จ 68% ของคนในวงการเลือกใช้ SRT ทำให้มันแซงหน้าแชมป์เก่าอย่าง RTMP แล้วก็กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมไปโดยสมบูรณ์แล้วครับ เอาล่ะครับ พอเราเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีและกลยุทธ์กันแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่า ว่าในโลกความจริง SRT มันเข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการไปขนาดไหน คือมันไม่ได้แค่ลดต้นทุนนะครับ แต่มันปลดล็อกวิธีการทำงานใหม่ๆ ที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย อย่างเคสของ ESPN เนี่ยชัดเจนมาก การมาของ SRT เนี่ยมันทำให้ต้นทุนการถ่ายทอดสด มันถูกลงมากๆ มากพอที่พวกเขาจะสามารถถ่ายทอดสดกีฬาระดับมหาวิทยาลัย หรือกีฬาเฉพาะกลุ่มที่ปกติแล้ว ไม่มีทางมีงบพอสำหรับรถดาวเทียมได้ นี่แหละครับคือการทำให้คอนเทนต์ที่มันหลากหลายมากๆ ได้มีโอกาสเข้าถึงผู้ชมมากขึ้นจริง ๆ หรืออย่าง Fox News ที่ใช้ SRT ในภารกิจที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการส่งฟุตเทจข่าวด่วนจากภาคสนาม หรือแม้กระทั่งการทำระบบ teleprompter คือส่งสคริปต์ให้ผู้ประกาศข่าวที่อยู่อีกซีกโลกอ่านแบบเรียลไทม์เลยนะ ซึ่งเป็นงานที่ต้องการความเสถียรและความหน่วงต่ำแบบสุดๆ จริง ๆ แต่เคสที่น่าจะพีคที่สุดเลยนะครับ คือการแข่งขันกอล์ฟ The Masters ในช่วงที่โควิดระบาดหนักๆ ตอนนั้นผู้บรรยายเดินทางไปที่สนามไม่ได้ แล้วจะทำยังไงล่ะ พวกเขาแก้ปัญหาด้วยการใช้ SRT นี้แหละครับ ส่งภาพการแข่งขันสดๆ จากสนามไปที่บ้านของผู้บรรยาย และในเวลาเดียวกันก็ส่งเสียงพากย์ของผู้บรรยายจากบ้าน กลับมาที่รถโปรดักชันแบบเรียลไทม์ผลลัพธ์คืออะไรเหรอครับ คือการถ่ายทอดสดที่สมบูรณ์แบบมาก จนคนดูทางบ้านไม่มีใครรู้เลยว่า ผู้บรรยายกำลังนั่งพากย์อยู่ในห้องนั่งเล่นที่บ้านตัวเอง สุดยอดจริง ๆ จากทั้งหมดที่เล่ามานี่ จะเห็นได้เลยนะคะว่า SRT ได้เดินทางจากการเป็นแค่ทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจ มาสู่การเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ขาดไม่ได้ของวงการวิดีโอถ่ายทอดสดไปเรียบร้อยแล้ว มันคือเทคโนโลยีที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆ แต่ทรงพลังมาก เป็นเหมือนระบบประปาที่เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ก็ทำให้เรามีน้ำใช้ได้อย่างสะดวกสบาย SRT ได้เข้ามาทลายกำแพงเรื่องต้นทุน แล้วก็ข้อจำกัดทางเทคนิคทำให้การไลฟ์สตรีมมิ่งเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ใครๆ ก็เข้าถึงได้ และมันได้เปิดประตูสู่ยุคใหม่ของความคิดสร้างสรรค์อย่างแท้จริงครับ แล้วนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดที่สุดครับ ในวันที่การถ่ายทอดสดคุณภาพสูง มันไม่ใช่เรื่องยากและแพงอีกต่อไปแล้ว ลองจินตนาการดูสิครับว่า คลื่นลูกต่อไปของคอนเทนต์สด รูปแบบรายการใหม่ๆ หรือประสบการณ์อินเทอร์แอคทีฟที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อน ที่จะถูกสร้างขึ้นบนรากฐานที่แข็งแกร่งและเข้าถึงง่ายอย่าง SRT เนี่ย มันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน